นี่ไงจูจะพาไอริไปแว้นไปแม่ไปพร้อมกัน
ไปดิไปดิอีกแป๊บเดียว
มีหรือเปล่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวไอริอุ้มจูแล้วกันแล้วไอริขี่
จูจะไปตอนไหนอะ
ก่อนไปนอนก็เสีย
<laughs> ไปเลย
ไปเลยเหรอเฮ้ย
ใช่
เจ๊
มาดูกันว่าจะมีเสียงโทร
เจ๊เจ๊
ไปกัน
<laughs>
เจ๊
จ้ะที่รัก
ว่า
ถ้าตายก็ Discord มาแล้วกัน
อ๋อ <laughs> เจ๊
อะไร แปลกๆแปลกๆเขามีการบอกว่าถ้าตายก็เรียกได้แปลกๆมันใช่เหรอ
ไอริมาไอริขึ้นแล้วไอริก็สตาร์ท
ตอนนี้ขอ ให้อลิขับเหรอ
เออไปดิเอาดิ
เอาจริงเหรอ
เออ
แน่ใจนะ
เออลอง
เอาไป
สตาร์ทด้วย เออนี่มันสกอย
เอาจริงเหรอ
ไปครับตามทางนะครับไปเลยครับ
ถ้าอลิชนคนจูจ่ายนะ
ฮะอะไรนะ
ไป
เราจะได้จ่ายหรือเปล่า
เฮ้ย
ไอริยังไม่ทันไปถึงไหนเลยอันนี้คือแบบเรารู้จักคำว่าแบบเข้าโค้งเปล่า
เฮ้ยทำไมเครื่องมันไม่แรงเลยทำไมมันข้ามรูไม่ได้
เราจะถึงไหมว่าวันเนี้ยแค่โค้งยังไม่ทันโค้งแรกเลยว่ะ
โอ้ เครื่องมันธรรมดาก็อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวขับปลอดภัยให้แล้วค่อยๆไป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 
ถนนก็มีที่ผายโค้งแรกไอริก็เสยขอบแล้ว
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆไปปลอดภัยชัวร์
เฮ้ยไอริไปรับพร้าวเปล่า ไอริไปรับพร้าวอ่ะเอี้ย
เฮ้ ยปลอดภัยปลอดภัยพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร
บอกพร้าวมาบอกพร้าวมาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เฮ้ยไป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 รับพี่เผารับพี่เผาเอ้ยสบายของแบบนี้
น้องถนนมีครับน้อง
เป็นคอนเทนต์เฉยๆเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนี่ถึงแล้วถึงแล้วอ๋อต้องขึ้นข้างบนเหรอ
เฮ้ย เออ ขึ้นข้างบนนี่ขึ้นข้างบนนั่นไงพร้าวมาแล้วนี่ไงไปรับพร้าวเอ็งขึ้นข้างบนนะ
มาแล้วมาแล้วน้องสาว
อะไรวะเนี่ย
มาพร้าวมา
เดี๋ยวใครขับ
น้องสาวขึ้นมาเลยจ้า
ไอริ
แน่ใจ
ขึ้นมาเลยจ้าน้องจ๋า
เออไปเร็ว
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
โคตรมันโคตรบันเทิงโคตรมันโคตรบันเทิง
ขึ้นมาเลยจ้าน้องจ๋า
เฮ้ยไฟจะดับกับชีวิตดับอันไหนดับก่อน รู้สึกชีวิตอยู่ในความเสี่ยงคือ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขับปลอดภัยค่อยๆไปน้องๆสบายสบายนะขับ
ไม่ว่าจะแอรี่ขับหรือคุณจูขับก็เสี่ยงทั้งคู่เลย
เออสบายเอี้ยรู้จักบอดซิกแซกอ่ะเออ
ค่อยๆไป
เอ้ยไอริของเรามันต้องแบบเวลาเราขี่รถอะเราต้องชิดเลนขวานะ
ฝากบอก ฝากบอกเอาพูดหน่อยเอามาทำอะไร
ชิดขวาอ๋อโอเค
เอาช็อตมาทำอะไร
เออชิดเลนขวา
อ๋อชิดขวาชิดขวา
แม่งเอ้ย
ชิด
เมื่อกี้มันมีอะไรไม่รู้ตัดหน้า
น่าจะเป็นวิญญาณอะน่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนแถวนี้
ใช่ เห็นเป็นคุณยายแก่ๆโบกรถ
โอ้
จริงเหรออุ้ยอันตรายนะอย่างนั้นนะจริงๆถ้าเราเจอเขาหลังเราต้องชนเขา
ใช่ อ๋อ
มาไอริมาขับต่อมาไอริเวลาขี่รถอะกด
ไป
control ด้วย
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันจะทำให้รถเรานิ่งขึ้น
จริงเหรอ
จริงกด control ได้เลยแบบ
ไหน
ชุบแล้ว
เราต้องให้รถวิ่งไปก่อนเออ
โอ้ ยไม่ยกหน้าด้วย
อย่างเงี้ยเหรอ
เออยกได้อีกแล้ว
อ๋อพอจะเข้าใจแล้วเอามาน้องๆมา
ยัง สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ
ใช่ไหม
เอาไปฆ่าทิ้งเถอะอย่าเอามาทำ
จูคิดว่า หน้าพร้าวน่าจะเสยกับกิ่งไม้นะเมื่อกี้
เอาเลือดยังมีเลือดยังมีพูดอะไรเยอะแยะ
ได้โปรด ฆ่าพาวทิ้งเถอะ นะ อย่าให้มาทรมานอย่างนี้เลย
ถ้า เราไปถึงไหม
โอ้เอา
นี่แค่ไปหมูเด้งนะเนี่ย
ไอ้นี่ลงล่างเลยตรงเนี้ยหักซ้ายหักซ้ายไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยตรงมาเลยตรงมาเลยหักซ้ายหักซ้ายเออนั่นแหละนั่นแหละลงลงเนอะลงลงเลยลงเลยลอยเลยลอย
ข้างล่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 าง หักซ้ายเหรอ เฮ้ ย เฮ้ยเขาเดี๋ยวชนคนเมื่อกี้มาเอาไปเลยเฮ้ย
ไม่เลยโอ้ไม่ชนหรอก เป้าหมายเรามีไว้พุ่งชนในดิกไม่ต้องกลัวเว้ย เออเออ
รอดไหม
ขอโทษค่ะมือใหม่ค่ะ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับสุดหล่อ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะสุดหล่อ
ตอนสามตำรวจจับนะครับ
งั้นหนูซ้อนพี่ได้ไหมคะ
อืมถ้างั้นหนูขึ้นคอมพี่แทนแล้วกัน
เอาไปเลยพี่พี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
โอ้โห
พี่สนใจแบบให้คนนั่งซ้อนหรือว่าคนนั่งคล่อมอะครับ
นั่งบนได้ไหมครับ
ถ้างั้นหนูนั่งบนไอรินั่งล่างแล้วกันนะ
พี่ชายมาเอาไปทีพี่ชาย
โอเคครับ ไปแล้วครับไว้เจอกันครับ
เออ โอเค
ไม่
บ๊ายบายค่ะ
ครับไว้เจอ
พี่
บ๊ายบายค่ะ
กันครับ
ชายมาช่วยกันก่อน
เขาหนีแล้ว
จะรอดไปเนี่ย
ไปไหนทางนี้ทางนี้ขับดีๆขับดีๆ
เฮ้ยจริงๆไอริก็ขับ
ไม่เห็นแววรอดเลยวะ
ขับดีๆ
ไอริก็ขับนิ่มนะจริงๆอะ
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว
เออเฮ้ยอย่าลง
ยัง
ฟาดขอบไปหนึ่งตายหนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยถึงโดยสวัสดิภาพ
เออ แดงหมดแล้ว ไอริจะนอนเตียงเปล่า
เออนอนเหอะจะตายห่าละ
ถ้างั้นนี่นอนตรงนี้
เอานอนหมายถึงนอนตรงนี้ใช่ไหม
พี่พาย เอา
นอนอย่างนี้เลยใช่ไหม โอ้ยพี่เผานั่งดีๆดิเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยพวกหนูขับลำบากไง
โอ้ โห
จริงครับเท้า
เออพี่ทำรถเอียงอย่างเงี้ย
ให้เดินก็ได้นะให้ลงเดินก็ได้นะ
เอาไม่เป็นไรไปด้วยกัน
ขามายังขนาดนี้ไม่อยากคิดถึงขากลับเลย
ไอริขึ้นมาซื้อหมูเด้งแล้วเดี๋ยวพาเองไปกินข้าว
ไม่เอาพี่ไว้ที่นี่
ไปหนูหิว
วู้
โอ้ เชื่อใจจูได้ใช่ไหมเนี่ย วนคำถามซ้ำอีกรอบหนูเชื่อใจจูได้ใช่ไหมเนี่ย
เลือดเหลือเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยไอจูจากเต็มร้อยเหลือ38ชิบหายกูรีเลือดมาทำไมเนี่ย
เมื่อกี้จูไปนอนเพิ่มมายังอ่ะ
เออจูเต็มร้อยแล้วตอนนี้จูเหลือ38ว่ะ
เออเยี่ยม
ทำไมมันลดเร็วขนาดนี้วะ
ใช่ เท้ามันแข็งไงโอ๊ย มันเกิดอะไรขึ้น
ไอลิทำอะไรเธอ
ไม่ไหนละ อะไรของจูนี่
จูยังไม่ทันทำอะไรเลย
แล้วหนูเลือด 65มันไม่ใช่ลงจากรถเฉยๆอะ
จูลงจากรถเฉยๆ
ไปนอนอีกรอบไหม
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละวะ
เดินไปไหมเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวจะตายหากลางทางไร
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่กล้าขึ้นเลยกูเอาไป
เมื่อกี้เองลอยเองนะเว้ยเมื่อกี้จูยังนึกว่าเองโดนรถชนเลยเออจูลงจากรถไปแล้ว
ไป ใช่หรอ ผีหลอกแล้ว
น่าจะใช่
อ่ะไปคือมันไม่ไกลเดี๋ยวเดินไปได้มันปักซอยเองตรงนั้นน่ะไป อ่ะเดินเดี๋ยวเดินไป
ไอลิ ไอลิจูเลือด
หนูเดินเองได้อุ้ยแล้วหนูยังไม่ตายเลือดหนึ่งเนี่ยโอ้หนูเลือดหนึ่งแล้วคือไม่ตายค่ะด้วยนะเลือดหนึ่ง
ไอลิเลือดหนึ่ง
มากับดวงแท้ๆ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจูจะให้ไอลิขี่แล้วกัน
เอางั้นเหรอ
จูว่าคนที่ขี่เลือดน่าจะลดเยอะกว่าคนที่นั่งซ้อน
ก็คือโยนเลยว่างั้นได้
<laughs> เอ้ยแบบว่าไอลิถ้าเองตุยอ่ะก็คือจูก็ยังชุบเองได้เว้ย
อ๋อเพราะว่าจูมีที่ชุบ
ใช
โอ่เค ได้อันนี้เชื่อใจจูได้เดี๋ยวขี่ให้
อืม ไอริต้องเชื่อใจจูแล้วแหละจริงไอริต้องเป็นคนขี่อ่ะจูว่า
ได้
ดูจูเป็นตุย <laughs> เอียจากนอนเตียงไปซื้อหมูเด้งเลือดเหลืออยู่หนึ่ง
ถ้าเราให้พี่เผาขับให้แต่แรกมันอาจจะไม่เกิดโศกนาฏกรรมก็ได้นะจู
เผานิ่มนิ่มเกิน
เอ้า
อืม
แปลว่ามันน่าเบื่อเกินเหรอ
มันไม่ตื่นเต้ว
อ๋อ
เออแล้วจูขับตื่นเต้วปะล่ะ
เออเซลล์ดี
อยากเซลอีกไหมล่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขับเงียบๆนะใช้สมาธิ โอ้โหต้องตั้งใจขับปลอดภัยแน่นอน ถ้าเราไม่เปิดไมค์คุยสักอย่างนะ ปลอดภัยชัวร์ โค้งทำไมไม่ต้องโค้งทางที่เร็วที่สุด
เนี่ยเราไอ้อักก็จะลุยปลาอย่างเดียวเลย
<laughs> ทางตรงมันเร็วกว่าทางตรงมันเร็วกว่า
<chuckles> อ๋อเดี๋ยวมันถึงเร็วใช่ไหมเราใกล้จะถึงแล้วครับทุกคนเป้าหมายปลายทางข้างหน้าที่เอลิไม่ยอมขับตามถนนครับ <chuckles>
เฮ้ยมันถึงได้เหมือนกัน มันไปได้เหมือนกัน ทางแบบกุกกักนิดนึงนิดนึง
<laughs>
<laughs>
เออเออ
หวาดเสียวนิดนึงเอ้
เออเอาให้
ย จูไปไหนละ เนี่ยจูตูดใหญ่เนี่ยรถเหยียบเลย
จริง
ตูดใหญ่อะรถล้มเลยใช่
ใช่หรอ ไม่จริงๆอ่ะถ้าเราตูดใหญ่ใช่ไหมแล้วถ้าเราน้ำหนักเยอะรถมันจะหนักมันจะทำให้แบบว่าวิ่งนิ่งขึ้น
อ่ะฮะ อ๋อ งั้นจูตูดเล็กไป
ใช่แต่ตัวเบาเกินไป
<laughs> ไปเรื่อยละ